สวัสดีค่ะ กีรดา ลำโครัตน์นะคะ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ในวันนี้นะคะก็ขออนุญาตเรียนพ่อแม่พี่น้องนะคะ จังหวัดกาญจนบุรีและจังหวัดใกล้เคียงนะคะ ด้วยจังหวัดกาญจนบุรี โดยท่านผู้ว่าธีรเกียรติ ภูมิสวัสดิ์นะคะ ท่านได้มอบหมายให้สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมกับสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะ จัดโครงการมหกรรมอาหารอร่อยประจำปี 2563 นะคะ ซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 23 ถึงวันที่ 27 ธันวาคมนี้นะคะ ณ บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ ก็วัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ก็เพื่อยกระดับ แล้วก็ยกระดับการท่องเที่ยวและฟื้นฟูการท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็สร้างอัตลักษณ์ในอาหารนะคะ ให้เป็นสินค้าเพื่อการท่องเที่ยวของจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ในงานนะคะก็จะมีซุ้มอาหารนะคะจำนวน 100 ซุ้มนะคะ แล้วก็ภายในงานก็จะมีมหรสพ มีศิลปินดังๆเข้ามาร่วมเชิญชวนร่วมแสดงให้กับท่านผู้ชมที่จะมาเดินเที่ยวงานนะคะ วันแรกนะคะวันที่ 23 นะคะก็จะมีสิงห์เจริญบราเธอร์นะคะ วันที่ 24 นะคะเราก็จะมีพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ วันนั้นเราก็จะหลังพิธีเปิดนะคะ เราก็จะรับชมศิลปินอ๊อด คีรีบูนนะคะ แล้วก็วันที่อีกวันต่อไปคือวันที่ 25 ธันวาคมนะคะ เราก็จะมีศิลปินพลพล พลกองเสนนะคะ แล้ววันสุดท้ายนะคะ เราก็จะมีพี่เสือธนพลนะคะ มากล่อมบรรเลงเพลงให้กับท่านผู้ชมที่มาเที่ยวงานฟังนะคะ ก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะคะที่สนใจนะคะมาชิมรสชาติอาหารอร่อยของจังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็มาเที่ยวชมงานนะคะของวันที่ 23 ถึง 27 นี้ก็ทั้งหมด 4 วัน 4 คืน มหรสพก็ 4 วัน 4 คืน ก็มีศิลปินทุกวันเลยนะคะ ก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนจังหวัดกาญจนบุรีและจังหวัดใกล้เคียง แล้วก็ทั้งประเทศเลยนะคะ เข้ามาเที่ยวชมงานของเราในครั้งนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ